เวลา สิบแปดนาฬิกาห้าสิบสองนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้นายพิจิตรบุญทัน ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์และคณะ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์สีน้ำเงิน ย้อมสีธรรมชาติ ลายเฉลิมพระเกียรติ ซึ่งเป็นลายที่ออกแบบขึ้นใหม่ เพื่อแสดงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในโอกาสมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา เจ็ดสิบ พรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และวันเฉลิมพระชนมพรรษา วันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผ้าไหมพื้นเมืองสุรินทร์ลายเฉลิมพระเกียรติ เป็นผ้าไหมที่ออกแบบลวดลายขึ้นใหม่ และทอโดยกลุ่มช่างฝีมือของจังหวัดสุรินทร์ มีขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร ยาว เจ็ดสิบ เมตร ย้อมสีน้ำเงินตามธรรมชาติ ซึ่งจังหวัดสุรินทร์โดยอำเภอเมืองสุรินทร์ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสุรินทร์ และศูนย์เรียนรู้วิถีชุมชนคนกับไหม บ้านไหมทองสเรน ได้ร่วมกันจัดทำผ้าไหมดังกล่าวขึ้น เพื่อแสดงความจงรักภักดี และเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว